ขอบขบสาหาปีจอยมูนี่อำเภอเวียงแหงโจมหับตอนอยู่ครับมานมายืดเราเห็นละเป็นเป็นตับมานเห็นงออกกลางลังนะนีะ่ก็ในกอสองเป็นขีดเท้าขาออาอนั่นแหละเ <Ừ. S 2> จ้าก้อนเจิงขนา นี่เฮ็ดพันนไห่ะนีล้นน้กมลูกพับลูกกาทุลอยออันนี้เป็นอ,อันนี้เป็นมไมจ้งใช่แล้วมาจ้าง,งค่ะ ตัวนั้นกว่าไหนก็การน้องอุ้งมาหน่อยหนักมาออกอ๋อครับไมาสูงคขะไม่สูงไอ้ก้อยเสียขอตั้งใจกันเนาะยินจมอย่ใหญ่ๆนำนำคาดดีกดเข้ามาด้วยขาวที่เหนือซองใต้พาทเที่ยวหรือว่าใต้อ่อนดี เหมือนใขอนใขาา่าวเดียร์อนอุยกอเขาการเดียได้เป็นตัวต่างห่างดีของ s <S วัดฟ้าเวียงอินนะครับเน,ะเนะ s <S าะวัดฟ้าเวียงอินมีวอยู่ที่วานรักแต่งตำบลเปียงหลวงอำเภอเวียงแห่งค่เงาลายต่างห่างดีมันดีเหมือนจังหือเอาการตัวจำถึัค่ะเนาะมีบ้านคนเลยค่ ย่ามเหลียวเขาเขาก็เลยมาฮอไว่าอยู่ตีพักตู้นี่็จะมีพักตูจก้จังไหนนะพักตู้ซูยังแหงมีนี่แย่แต้มนิกไตว่าอยู่อำเภอียงแหงจอมจอมฮับตอนอยู่ในขวานะ นคนะไวกยเสียขอสังวาติีมาหลีเป็นแห่นะคราบีมาเวียกันนคะกันใน,น,นจะเป็นพัดถูสเูเป็นแห่งเป็น้เป็นปีสูงสูงชุดไวอยะพาวาเขาเด็กก็เป็นแข่งในคณะเสมอเยนะฮะเออระวังหยนนะลุงนะ <c oughs> นายนายนาจกเจ้าหนานะมือว่างมาชินาน้นไเจฮะคือยนลนาดม่่มารักอยู่กนาเดเ <c oughs> ดตปลาลูกนกะ กำหยดได้ได้นะเบิ้ลนะก้องหยดได้บุ้ลนะคนหยวยบนเนินน่นได้แตกขาบ่โอ้ <laughs> เราเป้ยแล้วเดี๋ยวต้องไปเบิ้ลเสียว,ยวอืมก้าแดงหยดลงกาได้เอาอลไเกบ่อวใจกันนะกันได้ก,ดก,ก็จะมีมาลือรถหนอ่อ หรือโถดเห้มีแสงคายก่อฟีค่ะเนาะเรามีห้องน้ำออมีที่เข้าห้องน้ำห้องสุม่มนี่เผยมากก็เลยมาถ่ายคลุกกันเลยนะเป็นตีไม้ต้องค่ะเนาะเป็นตีไม้ต้องสู่เียงแ้งค่ะอำเภอเียงแ้งินดีนนนตอนราบในเ่าะนะ เขาติดตามเขาติดตาคนที่ไหนมันหลีกไม่แหงอ่ะอ๋อจีบไม่แหงก็ค่ะเขาอยู่อำเภอฝางออ๋เออนี่ลูกจิ้ลูกไม่แหงมาแกเอาไปรับสาววันสามขึ้นไรไทยฮะลูกนียวขึ้นเอาการเป็นย่าเจ้าของช่องเนาะเจ้าของช่องกินแซ่บดีดเซนแนลเลยกันเนาะเมื่อกี้กับไรทานจื้อเป็นเนาะเป็นจื้อหังก้อยหน่าว่าซ่องเป็นของเป็นนี้ เปิดทำซ่องยูทูบแล้วก็ใจเฮ็ดเพจอยู่เนาะก้าคขาเดียวเอาเพจขึ้นมาแกัน้ไหมเนาะเนะผาไอ้ก้อยเซขอติดตามด้วยค่ะเนาะสั่งต่อเลยมาญากนไก่ผักดูวเวียงแหงนนแ้งนะคับเนาะก็จะมีแสงขายด้านขายเนาะของฝากหมักใหม่หมักดอกนี่นี่หมักโซมีเฮ็ดพันนะ อน,นี้ลูกพับออลูกก้สองทูนยร,รอ้อันนี้เป็นอ,อันนี้เป็นมไม้จ้างใช่แล้วมมน <า S 2> จ้างค่ะไม,ม้จ้างโอ้แมยยิ่งกว่าเจรินมีขายหลายหลายเนี่ยเลยอันนี้ห้าคิวยังหางนี้หางนีว่าน,นี่ย <c oughs> หมักมัน,นแต่งนี่นนขายหลายๆเมียเลยนะรูปภาพอันเย็นก็มีรูปคิวห้างนี้นะมีเฮพานมีหน่อเออมากโกก็มีนะแม่อันนี้อันนี้ัน,น,นี้ตรงไ,ไหนี่คะตรงไหนดองแล้วนะดองลวค่ะสี่ถุงร้อเอาไหมห้าถุงร้อยอู้หยยินดุ อยากได้ถุงเดียวถุงเดียวก็คือสองบาทถุงสอาบาทสมอยห้าสิบสาอยห้าสิบาทเออจลลอยแบบเออมันกินซิเอากินจลจลเดี๋ยวครับเอาก็นหน่อยกินไงเข็ยนหน่อยเมื่อก้เกาเอหัคตรสมันใส่ถุงอ่ะไม่ใส่ระดับนอกสระนอกมันโคเอาไหมเนี่ยสามร้อยค่ะพี่เอามาคนละมาม่าข้าวนี้ปกไม่หงายเหรอ อำเภอคกับซีเวียนอยู่ีหนนดิเนี่ยอ่อบบา,ยอาวได้ยิมซเวียน,นอาได้เ้ตัวีนนาวา้าแล้วตัวตอหน่อยขออว ยาำเดี๋ยวมาขอดวงแข่งกันนะดีน้ำเพลยอกกมีธนาคารออมสินอ่ามีเซเว่นไม่เข้านาวันทรรมาเติมพลังกินข้าวก่อนนะรอบกับนึ่ง แล้วันนี้ินข้าที่เรียงแหงน,นล้ำโมลุกลำ้ำเนาะ ก็ข้าวยำเดี๋ยวก็กินข้าวเยาะยาวค่ะเนาะกําไรข้าวเดี๋ยวเอาไปปอกข้าวหวานใหที่วัดฟ้าเวียงอินนี่กันเนาะวัดฟ้าเวียงอินโอเคอิม่มป้าลูกอิ่มนา้าวให้กองเด็ดเดี๋ยวไปย่ากันทีตั้งเข้าวบาร์กันนะ เนี่ยครับบัดร้าเอิ่างเงี้ยข้ในเป็นห้องเฮียนนะเป็นสอนอีกไตนะนี่กามเดียกับไว้ที่กองมูใน่ก็จะเป็นตับมาเยะกันนะมาค้าห้ากับลีกันนัง อันในเป็นห้องเห็นเป็นมันติดเนาะเป้นท่าสอนดิกไต้ันรนวนอ่นนอะเนาะ Nói xuống má khâu bói đi mờ Mặc sơ sơ lý lý mong tên hoa Tì mái cưng con trưng này khá bạn ạ Tì mái tông cho con trưng này khá มาละสีน่ะจีดีนี่ครับวะนะแต่ไม่เป็นนิทไทยคันนะเพราะอ่อนอ้กกอยก็เขาขึ้นเอาแต่เรื่องนี้ขนะันนะคนกอดสองกอดคนไปกับกอด จะเป็นศาลสมเด็จพระนเรศวรเป็นอนุสาวรีย์พระนเรศวร ไปสุมาเขาปล่อยมอนพี่มอนมักโฮเซอร์เซอรีหักเซาคือลีสุมาหมายต้องใจมูขอบกบเซปี ขอตีขมขมเจ้ากันเจิ้งันมากราบไหวหน่ยอยอนนเนมนตาเมท่าชุ่ม

เป็นพิฆามกาวน่อยพากาวอาจจะมีแดดเน่ะ่อ๋อนั่นออนี่อยู่ชุมชนกีมานอยู่อ่านะเนาะกันอว่าเป็นสายไฟเขามาขอไฟกับ สุดเขตสายแดนไทยพมา่าฟัดฟ้าเวียงอิงนี่อันนี้เป็นทัน <c oughs> เป็นเนาะตั้งกะนั่นจองปากรรมกรเก่าไม่ก่อ มามายืดเหรอเหระเป็นเป็นตับมานเหี่ยวออกกลางล่างนะนี่ก็นในก็สองเป็นขีดท้ายเขาเอาขนาดน่ะไทยเรียนงานเขากันเนาะครับออกคาย่ำเหลวค้าก็าลงมาอยู่ดังเตอร์กันเนาะลงมามีวัยอยู่ดีปักตุกดังเคาวันเป่งลงกันเนาะ ตอนตาวิดีโออันนี้ก็ได้จบลงยอกันเนาะเป็นคลิปอ่าวิดีโอออนอวยกอเสียขอเลเวงแฮงเนาะเลวัดฟ้าเวียงอินเลอ่าคุมเจ้าคนเจิงเนาะเป็นอันชุดลงยาวนะครับยินชมอย่านํนาดดกดเข้ามาวเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อ่าปันเอ็นปันแฮงคราวอีกนึงนะครับเนาะยินชมยาน,น